ต้นไม้ระเบิดหรือที่มีชื่อไทยว่าต้นโพสี มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าฮูราแคปิตัน ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะนอกจากลำต้นจะมีหนามแหลมดูน่ากลัวแล้ว หนามเหล่านั้นยังมีพิษร้ายแรง แถมผลของมันที่ออกมายังสามารถระเบิดได้อีกด้วย โดยพิษของมันมาจากยางไม้ ที่ประกอบไปด้วยสารอันตรายฮูราท็อกซิน แคปพิตินและเลคติน ซึ่งสารเหล่านี้มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง หากสัมผัสอาจเกิดผื่นแดงเป็นแผลพุพอง หรือหากเข้าตามีโอกาสสูงที่จะตาบอด ต้นไม้ระเบิดนี้มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนของทวีปอเมริกาใต้ในป่าอเมซอน สามารถเติบโตได้ดีในดินร่วนและมีพื้นที่แสงแดดรำไร ลำต้นสามารถสูงได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ เมตร เปลือกไม้สีน้ำตาลปนเทา ใบมีลักษณะคล้ายใบโพ สามารถพบได้ทั่วไปในประเทศไทยเช่นกัน ในอดีตชาวมายาใช้ยางของต้นไม้ชนิดนี้ ในการทำลูกดอกอาบยาพิษเพื่อใช้ล่าสัตว์ นอกจากนี้ผลของมันเปรียบเสมือนระเบิดเวลา เพราะเมื่อสุกงอมเต็มที่ มันจะระเบิดออกมาโดยที่เมล็ดและเปลือกของผลจะกระจายตัวออกด้วยความเร็ว สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีอยู่ที่ สิบแปด เมตร ซึ่งแม้จะไม่เคยมีรายงานผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากการโดนผลของต้นไม้ชนิดนี้ระเบิดใส่ แต่ด้วยความแรงระดับนี้ หากโดนเข้าเต็มๆอาจได้รับบาดเจ็บสาหัส และหากกินเมล็ดเข้าไป จะมีผลทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ชีพจรเต้นเร็ว ตาพลามัว ปวดท้อง ท้องร่วง ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย วิธีรักษาเบื้องต้นหากได้รับพิษของมัน ควรดื่มนมหรือผงคาร์บอน เพื่อลดการดูดซึมของพิษ และรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ถึงแม้มันจะอันตราย แต่ก็ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน แพทย์แผนโบราณมักนำเมล็ดมาสกัดเป็นน้ำมัน เพื่อใช้เป็นยาฆ่าเชื้อ หากใช้ในปริมาณอ่อนๆ ช่วยรักษาโรคไขข้อและพยาธิลำไส้ได้ อีกทั้งใบยังสามารถใช้รักษาโรคกลากเกลื้อนได้ดี หรือบ้างก็นำผลและเมล็ดของมันมาสกัดยาฆ่าแมลง เนื้อไม้มีคุณภาพดีนิยมมาทำเฟอร์นิเจอร์ อย่างไรก็ตามไม่แนะนำให้นำผลไม้หรือยางของต้นระเบิดนี้ มาทดลองรักษาหรือสกัดเองโดยเด็ดขาด ควรอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น แตงกวาซอมบี้หรือชื่อที่เป็นทางการว่าดาทูราสตาโมเนียมเป็นพืชที่มีพิษร้ายแรงลำต้นตั้งตรงออกดอกตลอดปีสูงราว หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรจัดอยู่ในตระกูลวงมะเขือมีถิ่นกำเนิดที่ไม่แน่ชัดเนื่องจากสามารถเติบโตได้ดีในทุกสภาพแวดล้อมทั่วโลกแต่นักพฤกษาศาสตร์คาดว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากทวีปอเมริกากลางเนื่องจากเป็นภูมิภาคที่พบได้มากที่สุดโดยทุกส่วนของต้นไม้เต็มไปด้วยสารอันตรายอย่างโทรเพนอัลคาลอยด์และสโคโพลามีนซึ่งพิษของมันมีฤทธิ์ทำให้มึนงงเพ้อเกิดภาพหลอนสูญเสียประสาทสัมผัสจนยากที่จะควบคุมตนเองบางรายอาจหัวใจเต้นแรงจนทำให้รู้สึกแข็งแรงกว่าปกติออกฤทธิ์นาน หนึ่งถึงสอง วันหรืออาจจะหลอนได้ยาวถึงสองสัปดาห์ซึ่งเมื่อได้รับพิษบ่อยครั้งอาจมีไข้ขึ้นสูง สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสจนเกิดอาการช็อกและเสียชีวิตในที่สุดเวดเดวิดนักมนุษยวิทยาผู้สนใจในเรื่องชนเผ่าพื้นเมืองเป็นพิเศษได้เดินทางไปยังประเทศเฮติทันทีเมื่อได้รับทราบถึงเรื่องราวของครอวิอุสนาซิสแรงงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในไร่นานถึงสิบหกปีก่อนจะได้รับการปล่อยตัวออกมาโดยเขาระบุว่าตลอดช่วงเวลาสิบกว่าปีนั้นเขาจำอะไรไม่ได้เลยซึ่งจากการพบปะและสืบค้นข้อมูลอย่างหนักบวกกับความรู้ที่มีอยู่ก่อนแล้วทำให้เดวิดมั่นใจว่าคลอวิอุสถูกวางยาเพราะจากบันทึกของทหารอเมริกันที่เข้าไปปกครองเฮติในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ระบุว่าแรงงานในประเทศนี้แปลกประหลาดพวกเขาดูไม่เป็นธรรมชาติทั้งสีหน้าที่แข็งทื่อดวงตาเหม่อลอยเหมือนศพสามารถทำไร่ได้ทั้งวันโดยไม่กินอะไรแถมยังมีร่างกายแข็งแรงผิดมนุษย์อีกทั้งเดวิดยังได้รับตัวอย่างผงจากหมอผีลัทธิวูดูในพื้นที่ทั้งหมดแปดคนและเมื่อนำเข้าสู่กระบวนการแยกสารประกอบก็ทำให้พบว่าประกอบไปด้วยสารพิษสามชนิดพิษเตโตรโดท็อกซินพิษต่อระบบประสาทที่สามารถพบได้ในเนื้อปลาปักเป้าพิษกล่อมประสาทที่ได้จากดอกไม้ดาทูราและพิษบูโฟท็อกซินจากคางคกโดยหมอผีต้องใช้อย่างระมัดระวังเพราะหากใช้มากเกินไปอาจทำให้เหยื่อเสียชีวิตแทนซึ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเพราะในทางกฎหมายของเฮติระบุว่าการทำซอมบี้เกิดขึ้นจริงและเป็นข้อห้ามปฏิบัติอย่างร้ายแรงปัจจุบันชนพื้นเมืองในหลายพื้นที่ยังคงใช้ต้นดาทูราเพื่อทำยานอนหลับหรือบ้างก็นำมาสูบเพื่อความบันเทิงและแม้จะไม่มีการบันทึกทางการแพทย์ที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากการได้รับสารพิษจากต้นดาทูราก็จริงแต่มีสัตว์จำนวนไม่น้อยที่หลงไปกินผลของต้นดาทูราและต้องจบชีวิตลงในที่สุดอย่างไรก็ตามแม้จะอันตรายสุดๆแต่ในอดีตพืชชนิดนี้กลับถูกใช้อย่างแพร่หลายในทางการแพทย์แผนโบราณทั่วโลกเพราะหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสมพิษของมันจะสามารถใช้ระงับความรู้สึกเจ็บปวดในระหว่างผ่าตัดอีกทั้งยังช่วยรักษาอาการอักเสบทุกชนิดตลอดจนแผลไฟไหม้ลมบ้าหมูและอื่นๆอีกมากมาย ต้นสนบัญญาหรือบัญญาพายอยู่ในตระกูลอโลคาเรียบิดวิลลี่ซึ่งปรากฏขึ้นมาบนโลกตั้งแต่ยุคจุลศิกยุคสัตว์เลื้อยคลานเลี้ยงลูกด้วยนมเมื่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปีก่อนส่วนใหญ่จะขึ้นเองตามธรรมชาติชาวอบอริจินได้ใช้ผลของสนบัญญาพายเป็นแหล่งอาหารมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารชนเผ่าท้องถิ่นได้กล่าวว่าเมล็ดของผลสนบัญญาพายสามารถกินได้ทั้งดิบและย่างให้สุกมันมีรสชาติคล้ายกับเม็ดเกาลัดบดแต่ให้รสชาติของความเป็นเมล็ดสดมากกว่าผลสนบัญญาพายให้ไขมันต่ำที่ให้รสสัมผัสคล้ายกับเมล็ดธัญพืชหรือเมล็ดพืชมากกว่าความเป็นถั่วคือให้ความรู้สึกแตกต่างจากการกินเมล็ดเกาลัดหรืออัลมอนด์ปัจจุบันมีอยู่หนาแน่นทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐควีนสแลนด์ในระหว่างกริมปีถึงบัญญาเมาเทนต้นบัญญาพายเมื่อโตเต็มที่จะออกผลหรือฝักหลายร้อยผลแต่ละผลจะมีเมล็ดนับร้อยเมล็ดเมื่อผลแก่จะตกลงสู่พื้นดินในระหว่างเดือนธันวาคมถึงมีนาคมความอันตรายของต้นสนบัญญาพายไม่ได้เกิดจากพิษที่อยู่ที่ผลหรือต้นของมันแต่เกิดจากน้ำหนักของผลที่หล่นจากต้นซึ่งบางผลมีน้ำหนักมากถึงสิบกิโลกรัมที่อาจจะล่วงหล่นมากระทบศีรษะขณะเดินผ่านใต้ต้นสนบัญญาพายซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสวนได้ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าเดินเข้าใกล้ต้นสนบัญญาพายหลังจากเกิดเหตุการณ์ผลของต้นบัญญาพายขนาดหกกิโลกรัมตกลงมาจากต้นสู่พื้นดินที่สวนพฤกษชาติออสเตรเลียนโบเตนิกการ์เด้นที่มีพื้นที่กว่า สองพันหกร้อย ไร่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของซิดนีย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลและจัดการสวนพฤกษชาติกล่าวว่าเขาไม่เคยเห็นผลสนบัญญาตกลงมาใหญ่เท่านี้มาก่อนโดยผลที่ตกลงมามีน้ำหนักถึงหกกิโลกรัมแต่ก็มีบางลูกมีน้ำหนักมากถึงสิบกิโลกรัมก็มีซึ่งถ้าหากตกลงมาโดนศีรษะของนักท่องเที่ยวอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างไรก็ตามทั้งสวนพฤกษชาติเมาท์อนันต์และสวนพฤกษชาติรอยัลโบเตนิกการ์เด้นในใจกลางนครซิดนีย์อยู่ในสภาพปลอดภัยสำหรับผู้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจเนื่องจากได้มีการล้อมรั้วรอบต้นไม้ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลออกผลแล้ว ออสเตรเลียประเทศเกาะขนาดยักษ์แห่งซีกโลกใต้ที่ได้ชื่อว่าเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์แปลกประหลาดเป็นเอกลักษณ์จำนวนมากล่าสุดทีมนักวิจัยเผยการค้นพบต้นไม้มีพิษร้ายแรงที่ทำให้ผู้สัมผัสแตะต้องเกิดอาการเจ็บปวดนานหลายวันเหมือนโดนแมงมุมพิษหรือแมงป่องต่อยการสัมผัสแตะต้องเพียงเสี้ยววินาทีกับต้นเดนด็อกไนท์พืชใบมีขนในเขตป่าฝนหรือที่ชนบทพื้นเมืองในออสเตรเลียเรียกกันว่าต้นยิปปี้ยิปปี้จะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดมากกว่าพืชสกุลเดียวกันที่พบในสหรัฐหรือยุโรปหลายเท่าต้นยิปปี้ยิปปี้พบได้ในเขตป่าฝนของรัฐควีนสแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของออสเตรเลียซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักเดินป่าทีมนักวิทยาศาสตร์สถาบันวิทยาศาสตร์โมเลกุลของมหาวิทยาลัยควีนแลนด์เผยว่ายิปปี้ยิปปี้เป็นหนึ่งในพืชที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกการสัมผัสกับมันตอนแรกจะรู้สึกเหมือนโดนไฟจี้ จากนั้นความเจ็บรุนแรงจะลดระดับลง และจะอยู่ในภาวะนี้หลายวันหรือหลายสัปดาห์ โดยความเจ็บปวดยาวนานเกิดจากสารเคมีในต้นไม้ ส่งผลกระทบต่อระบบประสาทสัมผัสของผู้ที่แตะต้องมัน ต้นยิปปี้ยิปปี้ยังถูกเรียกขานจากชนเผ่าพื้นเมืองว่าพืชฆ่าตัวตาย จากเรื่องเล่าขานจากชายคนหนึ่งที่โดนพิษของมัน จนถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายเพื่อหนีความเจ็บปวดทรมาน ต้นไม้ชนิดนี้ยังสามารถพบเห็นได้ในหมู่เกาะโมลุกะหรือมาลูกูทางตะวันออกไกลของอินโดนีเซีย ลองจินตนาการว่าได้ไปเที่ยวชายหาดแห่งหนึ่ง แล้วเผอิญเดินไปเจอกับต้นไม้ประหลาดที่มีผลสีเขียวกลิ่นหอมหวานคล้ายแอปเปิลด้วยความไม่รู้อีโหน่อีเหน่ของคุณ คุณเลยหยิบมันขึ้นมากัดชิมหนึ่งคำ แม้ว่ากลิ่นจะหอมหวาน แต่หลังจากกัดเข้าไปมันกลับให้สัมผัสคล้ายกลิ่นพริกไทย แต่แล้วคุณก็รู้สึกว่าปากเริ่มไหม้ ลำคอเริ่มกลืนลำบาก และร้อนพุพองตามมาเจ็บปวดสุดแสนทรมาน แม้จะฟังดูเป็นบทพูดจากนิยาย แต่เชื่อหรือไม่ว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงกับนักรังสีวิทยานิโคสติกแลนด์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเธอไปเที่ยวทะเลคาริเบียนกับเพื่อน แล้วเผอิญไปหยิบกินผลไม้ประหลาดดังกล่าวเข้า โดยต้นไม้นี้มีชื่อว่าแมนชินิว ต้นไม้สุดอันตรายที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง โดยคำว่าแมนชินิวมีรากศัพท์มาจากภาษาสเปน คือคำว่ามันซานิยาที่แปลว่าแอปเปิลผลน้อย ส่วนในปัจจุบันเรียกมันเป็นภาษาสเปนว่ามันซานิยาเดลามอนเต้หรือแอปเปิลผลน้อยแห่งมัจจุราช แค่ฟังชื่อก็ขนพองสยองเกล้าแล้ว มันเป็นไม้พื้นถิ่นของอเมริกาที่เป็นที่รู้จักกันมานานของชาวพื้นเมืองเรื่องความเป็นพิษ ซึ่งไม่ใช่แค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่ทั้งต้นของไม้ชนิดนี้เป็นพิษทั้งหมด ทั้งดอกผลใบยางไม้และราก ไม่เว้นแม้กระทั่งน้ำที่ผสมกับส่วนใดส่วนหนึ่งของต้นก็เป็นพิษหมด โดยส่วนมากพิษของมันจะอยู่ในส่วนยางสีขาวน้ำนม ที่ไหลออกมาจากส่วนต่างๆของต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผลดิบและเปลือกลำต้นจะมีพิษมากเป็นพิเศษ โดยความเป็นพิษหลักจะมาจากสารพิษที่มีชื่อว่าโฟบอล ซึ่งเป็นสารในกลุ่มแอเทอร์ไดเทอร์พีน ที่ละลายน้ำได้ดีมาก และสารประกอบอินทรีย์หลายชนิดที่ไม่สามารถแยกชนิดได้อีกจำนวนมาก ความที่มันละลายน้ำได้ดีนี้เองทำให้เมื่อฝนตกและไหลไปรวมกับยางไม้เข้า จึงทำให้ฝนมีพิษไปด้วย ฉะนั้นห้ามไปยืนใต้ต้นแมนชินิวเด็ดขาดเมื่อฝนตก แม้กระทั่งคุณเอารถเข้าไปจอดไว้ก็ไม่ปลอดภัย เพราะฝนที่ผสมกับยางไม้มีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง ขนาดทำให้สีรถหลุดลอกได้ ยิ่งไปกว่านั้นหากมันโดนผิวหนังของคนโดยตรง จะทำให้ผู้เคราะห์ร้ายเกิดผิวหนังผุพองอย่างรุนแรง ที่อันตรายถึงตายได้หากรักษาไม่ทัน ในปัจจุบันบางเขตท่องเที่ยวถึงกับต้องติดป้ายห้ามเข้าใกล้ต้นไม้ชนิดนี้ โดยป้ายสีแดงขนาดใหญ่เพื่อบ่งบอกถึงความอันตรายของมัน และในเมื่อต้นแมนชินิวมีพิษร้ายแรงขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ทำลายตัดมันทิ้งไป แม้จะมีพิษร้ายเหลือคณาที่มีพิษรุนแรงขนาดนี้แต่ชาวอินเดียนพื้นเมืองในแถบคาริเบียนรู้จักใช้ประโยชน์จากมันได้หลากหลายโดยเฉพาะยางไม้ที่ถูกนำมาเป็นสารเคลือบลูกธนูพิษสำหรับล่าสัตว์รวมไปถึงล่าคนด้วยและเหตุผลสำคัญที่ไม้ชนิดนี้ไม่ถูกตัดทำลายเพราะด้วยความที่มันเป็นพุ่มไม้ขนาดใหญ่เพียงไม่กี่ชนิดที่เติบโตได้ดีบนชายหาดที่ขาดสารอาหารมันจึงเป็นตัวต้านทานลมและป้องกันการกัดเซาะชายหาดได้อย่างดีนอกจากนี้ผลของมันที่ว่ากันว่าเป็นพิษที่สุดนั้นกลับเป็นอาหารของสัตว์อีกหลากหลายชนิดทั้งนกและสัตว์บกยกตัวอย่างสัตว์ที่รู้จักกันดีอย่างเช่นอีกัวน่าหลังดำที่สามารถกินผลแมนชินิวบนต้นโดยไม่เป็นอันตรายนับว่ามันเป็นประโยชน์อย่างสูงที่ช่วยหล่อเลี้ยงระบบนิเวศริมหาดแบบนี้แม้ต้นแมนชินิวจะขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่อันตรายที่สุดในโลกที่แม้กระทั่งห้ามเข้าใกล้และสัมผัสโดยเด็ดขาดแต่นั้นก็เป็นนกลไกการป้องกันตัวที่วิวัฒนาการมอบมาให้เพื่อประโยชน์บางอย่างโดยเฉพาะกับสัตว์และระบบนิเวศที่จำเป็นต้องพึ่งต้นแมนชินิวที่เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ในโลกของชายหาด ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจาก Animal Presents